ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนและคณะครูที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ปกครองนักเรียนและก็คุณครูทุกคนนะครับที่ได้มีโอกาสเข้าร่วม ในกิจกรรมงานวันผู้ปกครองพบครูในวันนี้นะครับซึ่งก็ ถือเป็นอีกมิติหนึ่งมิติใหม่ของเราที่เรามีการพบปะกับท่านผู้ปกครองในรูปแบบของ New Normal ในช่วงที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือที่เรียกว่าโรคโควิด -19 นะครับ ที่จริง โรคนี้เราได้เผชิญกันมาตั้งแต่ ปี 2563 แล้วนะครับซึ่ง ก็ทั่วโลกก็ได้ส่งผลกระทบต่อ ประชาชนมากมายนะครับ มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากและติดเชื้อเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ได้ก่อให้เกิดความเสียหายไปทั่วโลก ในส่วนของประเทศไทยเองก็รับผลกระทบนี้เหมือนกันนะครับ ช่วงที่มีการระบาดนั้นต้องยอมรับว่า ได้มีผลกระทบไม่เพียงแค่เศรษฐกิจการเมืองสังคมอย่างเดียว แต่ได้เป็นผลกระทบไปถึงทางด้านการศึกษาด้วยนะครับที่ผ่านมาทางกระทรวงศึกษาธิการเองก็ได้มีการประเมินและเลื่อนการเปิดภาคเรียนมาโดยตลอดหลายรอบทีเดียว ที่สุดก็ได้ กำหนดให้มีการเปิดเรียนในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นะครับแต่ก็ ถึงแม้ว่าจะเลื่อนเปิดมา อย่างต่อเนื่อง แต่พอเปิดเรียนแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะให้นักเรียนซึ่งเป็นลูกหลานของท่าน และของโรงเรียนก็มาโรงเรียนได้ตามปกติ จำเป็นต้องเรียนในรูปแบบของออนไลน์เป็นส่วนใหญ่หรือระบบทางไกลนะครับ ซึ่ง กรณีแบบนี้เมื่อผลกระทบกับด้านการศึกษาเช่นเดียวกันก็ย่อมส่งผลกระทบไปถึงท่านผู้ปกครองและนักเรียนในแง่ของความเป็นอยู่ทั้งแง่ของเศรษฐกิจนะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันโดยเฉพาะยิ่งค่าใช้จ่ายรายได้ต่างๆที่หดหายไป รายรับที่หายไปรายจ่ายที่มากขึ้น ในการที่ต้องดูแลตนเองครอบครัวและก็ลูกหลานของตนเองด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นผลกระทบที่ ถือว่าเป็นอีกปี2ปีที่ของเราได้รับมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นี้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ ปี 2563 ที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของโรงเรียนเซนต์คาเบรียลเองนะครับก็ได้ตระหนัก ถึง เหตุการณ์วิกฤต ทางด้านสุขภาพที่เกิดขึ้นก็ได้พยายามที่จะปรับตัวมาโดยตลอดโดยเฉพาะเรื่องการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนของเรานะครับในช่วงสถานการณ์แบบนี้ โดย เราทุกคนรวมถึงบุคลากรทุกคนผู้ร่วมบริหารทุกคนนะครับก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ อยากจะให้วิกฤตเหล่านี้เป็นโอกาสสำหรับ โรงเรียนเซนต์คาเบรียลของเรานะครับเพราะฉะนั้นด้วยเป้าหมายด้วยความตั้งใจก็ อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นการทำให้เราทุกคนโดยเฉพาะยิ่งคุณครู คุณพ่อคุณแม่นะครับได้มีส่วนในการทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับลูกหลานและก็ลูกศิษย์ของเรา ด้วยการปรับตัวในการพัฒนา มาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนนั้นให้มีคุณภาพ ให้มีมาตรฐาน และมีผลสัมฤทธิ์ที่ยั่งยืนนะครับด้วยวิกฤตเช่นนี้เพราะฉะนั้นโรงเรียนเองก็ตระหนักถึงผลกระทบนี้และพยายาม อย่างยิ่งที่ อยากจะแบ่งเบาภาระของท่านผู้ปกครองแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ปกครองในสถานการณ์ การระบาดของโรคโควิด -19 นี้ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะให้นักเรียนทุกคน ได้ เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้นั้นไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนได้ ใช้วิกฤตตัวนี้ สร้างและพัฒนาตนเองให้มากขึ้นในรูปแบบใหม่หรือ New Normal ที่เราเรียกกันนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ ทางผมเองนะครับได้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคณะภราดา และคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้อำนวยการก็ จะได้พูดคุยกับท่านผู้ปกครองเพื่อสร้างความเข้าใจและเป็นกำลังใจให้กับท่าน ในการที่จะร่วมกันฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับทางโรงเรียนจึงได้มีการกำหนดแนวทางนโยบายเบื้องต้น ในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์แบบนี้เพื่อเป็น กำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับแต่ไรก็ตามนะครับ ก่อนที่เราจะผมจะได้พูดคุยกับผู้ปกครองแล้วก็อยากถือโอกาสนี้ ได้ แนะนำคณะภราดา ของโรงเรียนเซนต์คาเบรียลที่ได้รับมอบหมายจากทางมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยนะครับให้มาประจำอยู่ที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลเพราะที่ก่อนที่เปิดมานั้นก็ยังไม่ได้มีโอกาสพบปะเดี๋ยวพูดคุยกับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะถือโอกาสนี้แนะนำในเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับท่านแรกนะครับที่เป็นผู้ร่วมบริหาร ของโรงเรียนเซนต์คาเบรียลทั้งเรานะครับภราดามานิตสกลทวัฒน์นะครับ ท่านได้รับมอบหมายให้ มาประจำที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล ได้ปีที่2ปีแล้วนะครับก็ทำหน้าที่เป็น รองผู้อำนวยการ เป็นหัวหน้าฝ่ายธุรการด้วยนะครับและในขณะเดียวกันท่านก็ยัง เป็นเหรัญญิกของมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งสดๆร้อนๆในปีนี้นะครับที่มาประจำที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลก็คือภราดาพัฒนัน ชัยลานะครับซึ่ง ย้ายมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีนะครับมาทำหน้าที่อยู่กับพวกเราอยู่กับท่านผู้ปกครองโดยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายธุรการ นะครับแล้วก็มีการสอนเรียนเรื่องต่างๆด้วยนะครับก็จะอยู่ท่ามกลางพวกเราในช่วงวิกฤตแบบนี้นะถือว่าเป็นช่วงที่ไม่ดีนะครับที่ไม่ได้มีการพบปะกันเลยนะครับ สำหรับอีก ผู้ร่วมบริหารอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันนโยบายและการดำเนินงานของโรงเรียนนะครับและอยู่เป็นส่วนหนึ่งของพวกเราของท่านผู้ปกครองด้วยนะครับคือคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้อำนวยการก็อยากจะขอถือโอกาสนี้แนะนำ นะครับแต่ละท่านที่เป็นหัวหน้าฝ่ายให้ผู้ปกครองได้รับทราบเพื่อว่าเวลามีสิ่งใดหรือต้องการ ข้อมูลหรืออะไรต่างก็สามารถที่จะประสานกับ หัวหน้าฝ่ายเหล่านี้ได้นะครับท่านแรกนะครับขอแนะนำมิสวิภาพินรัตน์นะครับ เป็นหัวหน้าสำนักผู้อำนวยการ นะครับ ท่านที่สองนะครับมาสเตอร์ปริยะมงคลศิริหัวหน้าฝ่ายปกครองหลายท่านคงจะ ทราบดีนะครับ ท่านที่สามคือมาสเตอร์พิทักษ์ไทยมานิตนะครับเป็นหัวหน้าบริหาร ทั่วไปนะครับที่ดูแลเรื่องโภชนาการสถานที่ต่างๆดูแลความเป็นอยู่ของโรงเรียน ท่านที่สี่นะครับมาสเตอร์ทองอิน แสวงศิลป์หัวหน้าฝ่ายวิชาการนะครับเรื่องการจัดการสอนเรื่องการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนนะครับ ท่านถัดไปคือมาสเตอร์ชราตรีตั้งอัมพรตรีพลนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่าย กิจกรรม นะฮะปีนี้ก็ มารับหน้าที่แทนคุณครูมาสเตอร์วิโรจน์กิจเจริญนะครับและท่านสุดท้าย มิสสุภมาศแก้วดวงนะครับหัวหน้าฝ่ายการเงินนะครับแล้วก็จะมีทีมงานในแต่ละฝ่ายในแต่ละสำนักที่ช่วยกันขับเคลื่อนนโยบายแล้วก็ขับเคลื่อนการศึกษาของโรงเรียนเซนต์คาเบรียลของเรา ให้ก้าวหน้าต่อไปนะครับท่านผู้ปกครองที่จะประสานงานหรือพูดคุยข้อมูลต่างๆในอนาคต ก็สามารถที่จะพบปะกับ หัวหน้าฝ่ายทุกท่านได้ทั้งในเรื่องของการติดต่อ ทางโทรศัพท์หรือทางออนไลน์ Facebook อะไรต่างๆก็ท่านก็ประสานได้นะครับ ถัดไปครับที่จะกล่าวถึงคือเรื่องของนโยบายและแนวทางการจัดการศึกษาของโรงเรียนในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ในภาคเรียนที่ 1 นี้นะครับซึ่งเราก็มีนโยบายที่อยากจะแบ่งเบาภาระแล้วก็ให้เพื่อเป็นการ ให้เด็กทุกคนนั้นได้ มี การใช้ชีวิตที่คุ้มค่า นะครับแล้วก็เป็นการป้องกันสุขภาพของตนเองด้วยนะครับ ในเบื้องต้นนะครับโรงเรียนเซนต์คาเบรียลยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนา บุคลากรทุกคนเลยนะครับทุกด้านเลยนะครับเพื่อการมุ่งไปสู่คุณภาพมาตรฐานสากล ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเซนต์คาเบรียลของเรานะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับโรงเรียนเซนต์คาเบรียลก็ชั้นป .1 ถึงป .3 นะครับเรายังมีการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบ Facebook Live ทำคลิปวิดีโอขึ้น เพื่อว่านักเรียนก็จะได้เรียนผ่านระบบเหล่านี้นะครับในชั้นป .1 ถึงป .3 ส่วนชั้นป .4 ถึงม .6 เราก็จัดการเรียนการสอนด้วยระบบ Cisco WebEx Meeting ที่มีการจัดอยู่แล้วนะครับมาช่วงนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนซึ่งป .3 นั้น ของเดิมเราก็ใช้คลิปวิดีโอเหมือนกันนะครับ ก็ในอนาคตนั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไหมก็เดี๋ยวดูความสะดวกดูความ ที่ผู้ปกครองที่จะประเมินด้วยกันว่าเราอาจจะมีการปรับเพราะตอนนี้ระบบที่เราใช้มีอยู่2ส่วนเท่านั้นเอง คือระบบ การใช้ Facebook Live แล้วก็คลิปวิดีโอขึ้นจอครับและให้เด็กเรียนรู้แล้วครูก็สอนกับอีกอันคือระบบ WebEx นะครับซึ่งในอนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็น WebEx หมดก็ได้เพียงแต่ขอดูรายละเอียดขอดูแนวทางความต้องการและผล ประเมินที่เด็กนักเรียน ลูกหลานของท่านได้เป็นอยู่นะครับ ข้อที่2นะครับ ให้มีการปรับลดชั่วโมงของการเรียนชั่วโมงสอนนะครับของชั้นป .1 ถึงป .3 ลงซึ่งปกติชั้นป .1 ถึงป .3 เราเรียนวันละ4คาบเช้า2คาบ บ่าย2คาบนะครับก็จะปรับมาเป็นเรียนเช้า3ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ส่วนในช่วงบ่ายนั้นประมาณ1ชั่วโมง ในช่วงจันทร์พุธศุกร์นะถ้าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทางวิชาการคงจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมจันทร์พุธศุกร์เนี่ย ในช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายโมง50ก็จะมีการ มี1ชั่วโมงที่ให้คุณครูเนี่ยได้พบปะพูดคุยกับนักเรียนเพื่อสร้างความเข้าใจความสัมพันธ์ที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาวิชาเลยแต่เหมือนเป็นกิจกรรมเสริมนะครับหลังจากนั้นเด็กก็จะพักผ่อนไป วันรุ่งขึ้นเราก็มาว่ากันใหม่นะทุกทีนั้นเราจะเรียนเช้าบ่ายกว่าจะเลิกก็3 โมง และในโอกาสออนไลน์แบบนี้ก็เพื่อป้องกันสุขภาพแล้วก็แบ่งเบาภาระผู้ปกครองต้องดูแลบุตรหลานนะครับก็อยากจะผนวกเข้ามาในของชั้นป .1 ถึงป .3 ส่วนชั้นป .4 ถึงม .6 ก็ยังเป็นตารางเดิมนะครับเราใช้ระบบ WebEx ช่วยเพราะรู้สึกว่าเข้าใจว่านักเรียนกับคุณครูผู้ปกครองก็ คงจะ คล่องแคล่วแล้วในการใช้เหล่านี้มาตลอดในช่วงปีที่ผ่านมาด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้การลดชั่วโมงนี้ก็จะเริ่มในวันที่30 สิงหาคมเป็นต้นไปเลยนะครับนะฮะ ถัดไปครับ นโยบายหรือแนวทางอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือในช่วงสถานการณ์แบบนี้ ให้ยกเลิกการบ้านหลังเลิกเรียนทั้งหมด นะครับเพื่อว่าเด็กเวลาเรียนปุ๊บเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระในการเรียนเพราะเด็กอยู่กับคอมพิวเตอร์มาตลอดทั้งวัน นะเพราะฉะนั้น โดยที่การเรียนในแต่ละชั่วโมงก็อย่าให้มีงานหรือมีงานหรือไม่มีในชั่วโมงก็ให้เสร็จเรียบร้อยในชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็จะรวมไปถึงหลังเลิกเรียน ทุกวิชาที่เราเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ย จะไม่มีการให้การบ้านนักเรียนไปทำที่บ้านต่อเพราะเรามองว่า มันควรจะเป็นช่วงเวลาที่เด็ก ซึ่งอยู่กับหน้าจอมาทั้งวันเนี่ยได้อยู่กับผู้ปกครองได้มีอิสระได้มีอิริยาบถในการพักผ่อนเพื่อพักสายตาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือมีกิจกรรมอื่นครอบครัวที่ต้องทำร่วมกันเพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันที่ 23 นะครับเป็นต้นมาหรือที่ผ่านมานี่เราเริ่มแล้วให้ยกเลิกการบ้านหลังเลิกเรียนทุกรายวิชาทั้งหมดเลยนะครับ ถัดไปครับให้ยกเลิกงานกลุ่ม ของนักเรียนด้วย เช่นเวลาปัจจุบันเวลาเด็กมาโรงเรียนนั้น เด็กก็จะมีงานกลุ่มเนาะมีการพบปะก็สะดวกหน่อยแต่เวลาที่เป็นออนไลน์ตรงนี้ผู้ในการเข้ากลุ่มพบปะต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ยากด้วยการระบาดของโรคโควิด -19 เพราะฉะนั้น แต่ถ้าเป็นงานบุคคลมีเสริมโดยเฉพาะชั้นมัธยมอะไรต่างๆนั้นก็ถ้าเขาสามารถประสานได้ นะก็สามารถทำไปในชั่วโมงของเขาหรือว่าในระบบที่คุณครูอาจจะประสานได้โดยที่ไม่เป็นการสร้างภาระ ให้กับนักเรียนมากนักนะครับแต่ชั้นประถมนี่นะครับก็เราได้ประสานทางวิชาการแล้วก็ให้ยกเลิกงานกลุ่มอาจจะมีงานในชั่วโมงที่เขาต้องทำส่วนตัว แล้วก็สามารถดำเนินการได้นะครับ ส่วนการวัดและประเมินผลนะครับด้วยสถานการณ์แบบนี้เราไม่สามารถมาสอบหรือจัดสอบกลางภาคหรือปลายภาคได้ เราเลยใช้ระบบเรื่องการเป็นระบบการเก็บคะแนนกลางภาคกับปลายภาคนะครับ ในการประเมินผลเรียนไม่ว่าจะเป็นก้าวเรียนหรืออะไรต่างซึ่งในทางวิชาการคงจะให้ข้อมูลเพิ่มเติม วันเรียนวันสุดท้ายของโรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับกำหนดเป็นวันศุกร์ที่1ตุลาคม นะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะเรียนวันสุดท้ายในวันที่6เพราะตามปฏิทินโรงเรียนนั้นเราจะสอบปลายภาคเนี่ยวันที่7ถึง15ตามปฏิทินนะครับแต่เพื่อให้เราได้มีโอกาสใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นวันสุดท้ายของโรงเรียนเซนต์คาเบรียลในภาคเรียนที่1ก็คือวันศุกร์ที่1ตุลาคม นะครับที่จะเป็นวันสุดท้าย ครับ ด้วยเวลาที่ผ่านมาเราได้มีประกาศของโรงเรียนเซนต์คาเบรียลเรื่องของการเปิดเรียนโดยการประกาศปิดเรียนเป็นช่วงๆช่วงๆโดยคาดหมายว่า สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 นั้นจะดีขึ้นนะครับแต่ดูจากปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะมาเรียนแบบออนไซต์นั้นจะดูแล้วจะเป็นสิ่งที่ยากนะครับเพราะฉะนั้น โรงเรียนจะ ได้ประกาศไปเมื่อคราวที่แล้วว่าเราจะเปิดเรียนวันที่ 6 กันยายนนะครับแต่ดูสถานการณ์แล้วนี่น่าจะเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ ก็จะทำการประกาศดูแจ้งผู้ปกครองทราบก่อนว่าเราจะเปิดเรียน อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ 27 ตุลาคมนะครับซึ่งถือเป็นวันเปิดเรียนภาคเรียนที่ 2 เลย นะครับและเดี๋ยวผมจะทำประกาศแจ้งผู้ปกครองอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นต่อเนื่องไปนั่นก็เรียนให้ผู้ปกครองทราบในโอกาสนี้นะครับ ถัดไปครับนโยบายและแนวทางที่2ที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของมาตรการเยียวยา ช่วยเหลือผู้ปกครองในภาคเรียนที่1นะครับ โรงเรียนได้ประกาศเมื่อวันที่15ลงวันที่15เดือน8เดือนสิงหาคมไปแล้วเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาและช่วยเหลือผู้ปกครอง ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่ได้ออกมามีกำหนดมาตรการ3มาตรการที่จะ แบ่งเบาภาระ ของผู้ปกครองและของนักเรียนด้วยนะครับในเบื้องต้นรัฐได้มอบ จะอุดหนุนเงิน ให้กับนักเรียนทุกคนเลยนะครับคนละ 2,000 บาทต่อคน นะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งอันนี้เป็นภาครัฐที่สนับสนุนส่วนที่2นั้นก็พยายามที่ให้โรงเรียนเอกชน ที่ทั้งไม่รับโดยเฉพาะที่ไม่รับอุดหนุนเนี่ยได้ทำการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองมีการลดมีการคืนมีการเยียวยาผู้ปกครองตามสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับอันที่3คืออยากให้มีการถัวเฉลี่ย ค่าเงินอุดหนุน15 ปีเรียนฟรี15 ปีแล้วก็อันนั้นจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงเรียนที่ รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล แต่วันนี้โรงเรียนเกษตรโรงเรียนนั้นเราไม่ได้รับเงินจากรัฐบาลในโอกาสนี้นะครับเพราะฉะนั้นด้วยมาตรการเยียวยาที่เราได้ประกาศไปเรามีทั้งหมดที่เกิดขึ้น นะครับเราทำครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้ว ครั้งแรกนั้นเราเยียวยาช่วยเหลือผู้ปกครอง 30% เมื่อครั้งแรกที่มีการระบาดครั้งแรกครั้งที่2นะครับเยียวยาช่วยเหลือผู้ปกครอง ด้วยจำนวนเงิน 9,000 บาททุกระดับชั้นนะครับและครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับตามที่เราประกาศที่ท่านผู้ปกครองทราบดีอยู่แล้วและป.1 ถึงป.4 นั้นเราเยียวยาช่วยเหลือผู้ปกครองคนละ 10,000 บาท และป.5 ถึงม.3 นะครับคนละ 9,000 บาทและม.4 ถึงม.6 8,000 บาทในอัตราเฉลี่ยที่แตกต่างกัน ด้วย การใช้ฐานคิดจากค่าธรรมเนียมอื่นการเรียนอื่นและที่นำมาคิดเป็นฐานคิดโดยแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับเพื่อผู้ปกครองจะได้ ทำความเข้าใจร่วมกันนะครับในประเด็นแรกเป็นการคิดจากฐานคิดค่าธรรมเนียมอื่นที่ไม่ได้จัดกิจกรรม นะครับ อันที่2คือบางส่วนที่เราได้ดำเนินการ แล้วก็เพื่อเป็นการดูแลรักษา สถานที่ต่างๆด้วยก็เป็นแนวคิดอันที่2นี้ที่เรานำมาใช้ในการปรับลดตามรายการต่างๆจากค่าธรรมเนียมอื่นนะครับ และทั้งหมดนี้ที่เราได้คำนวณแล้วนะครับได้พิจารณาแล้วนำเสนอคณะกรรมการบริหารโรงเรียนซึ่งมีผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆเห็นชอบซึ่งก็ได้มีโอกาสเห็นชอบ ให้มีการเยียวยาช่วยเหลือผู้ปกครองเป็นภาพรวม ที่เป็นภาพรวมเพราะว่าแต่ละชั้นนั้น มีการถ้าเป็นตามรายการแล้วจะมีการช่วยเหลือผู้ปกครองนั้นไม่เท่ากัน นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้ว เด็กเล็กประถมเนี่ยก็จะมีส่วนที่เยอะกว่ากับระดับชั้นม.ต้นกับม.ปลายนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อส่วนที่เกินส่วนที่เพิ่มก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่พยายามที่จะช่วยเหลือผู้ปกครองมากขึ้นนะครับเราจึงออกมาเป็น3แนวทาง นะโดยที่คิดเป็นโดยเฉลี่ยโดยภาพรวมนะครับในกรณีแบบนี้ นะครับ ที่ผ่านมาเราก็ส่วนเงินของ การที่ผู้ปกครองจะรับสิทธิ์นี้นะครับก็ได้แจ้งไปแล้วเบื้องต้นนะครับผู้ปกครองก็ สามารถชำระค่าธรรมเนียมการเรียนในภาคเรียนที่1ได้เพื่อรับสิทธิ์นี้ ผู้ปกครองที่ค้างค่าธรรมเนียมการเรียน นะค้างก็สามารถมาชำระในเบื้องต้นก่อนนะเท่าที่เราสามารถนั่นได้ในถ้าค้างหลายเทอมก็เอาเทอมปัจจุบันก่อนซึ่งอันนี้เราให้เป็นนโยบายไปแล้วถ้าติดขัดยังไงปุ๊บเนี่ยก็มาประสานกับทางการเงินของโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะรับสิทธิ์นี้เช่นเดียวกันนะเพื่ออย่างน้อยก็เป็นการแบ่งเบาภาระเพราะทุกวันนี้ก็เข้าใจว่าเศรษฐกิจต่างๆนั้นมีผลกระทบ ต่อท่านผู้ปกครองต่อโรงเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็ส่วนนักเรียนทุนนั้นเนี่ยที่เรามีทุนเพื่อส่งเสริมเด็กนักเรียนที่เรียนดีประพฤติดีนะครับก็ได้สิทธิ์ได้เยียวยาและช่วยเหลือผู้ปกครองเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่มาติดต่อ ดังนั้นตามที่การเงินที่ผ่านมาได้โปรดให้ทางท่านผู้ปกครองได้ส่งเบอร์บัญชีอะไรต่างๆผ่านทางแบบฟอร์มหรือแพลตฟอร์มขึ้นเพื่อเราจะได้ดำเนินการได้ทันทีหลังจากที่ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะเราออกจากระบบ เป็นระบบที่ผ่านจากแบงก์หรือธนาคารนะครับ ส่วนเงินช่วยเหลือ 2,000 บาทจากรัฐบาลนั้นก็เช่นเดียวกันนอกเหนือจากทางโรงเรียนที่เยียวยาช่วยเหลือผู้ปกครองแล้ว ผู้ปกครองยังได้เงิน 2,000 บาทจากทางรัฐบาลเช่นเดียวกันเข้าใจว่าน่าจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชี ของทางโรงเรียน นะครับประมาณปลายเดือนสิงหาคม และเงินจะออกถึงผู้ปกครองเข้าใจว่าน่าจะประมาณต้นเดือนกันยายน นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะดำเนินการโอน ให้ท่านผู้ปกครองทันทีโดยผ่านทาง ตัวธนาคารตามแบบเบอร์บัญชีที่ท่านผู้ปกครองได้ให้ไว้กับทางโรงเรียนไว้นะครับ มาตรการเยียวยาถัดไปนะครับที่เราก็ตระหนักเช่นเดียวกันก็คือการเรียนเสริมคาบ8และวันเสาร์ ที่โรงเรียนในเครือเราก็ได้มีการพิจารณาเงินส่วนนี้เช่นเดียวกันนะครับก็พยายามที่จะช่วยเหลือแล้วก็แบ่งเบาภาระท่านผู้ปกครองด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนโรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับ สำหรับเราก็จะเยียวยาหรือช่วยเหลือผู้ปกครอง การเรียนเสริมของเราในคาบใน2ส่วนคือคาบ8คาบ8นี่เราจะคืนกันให้ผู้ปกครอง 50% นะครับน่าจะประมาณนี้นะ 50% นะครับส่วนวันเสาร์ก็จะคืนให้ผู้ปกครอง 50% เช่นเดียวกันแต่ไม่รวมค่าอาหารซึ่งเราจะคืนให้เต็มจำนวน หมายความว่าในวันเสาร์เรามีค่าอาหารใช่ไหมครับแต่เราคิดค่าอาหารเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ย สมมติเราเก็บ 6,000 สมมติ 6,000 นะครับค่าอาหาร500สมมติ500หรือ 1,000 เราก็ผู้ปกครองจะได้ 1,000 อยู่ละเต็มจำนวน แล้วเอาที่เหลือมาหาร 50% ผู้ปกครองก็จะได้ก้อนนี้ไปอีก1ก้อนเพื่ออย่างน้อยก็อาจจะช่วยให้ผู้ปกครองหลายท่านได้ สามารถใช้ เงินเหล่านี้ในการที่จะจับจ่ายใช้สอยหรือเก็บไว้ในอนาคตได้นะครับ ส่วนเดือนกันยายนนะครับเราก็ยังมีเรียน เสริมตามปกตินะครับถึงแม้เราจะ ลดให้ 50% อะไรต่างๆเราก็ยังเรียนตามปกติทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าก็จะเป็นไปตามนโยบายดังข้อ1การงานการทำงานการอะไรต่างก็จะเป็นไปตามนโยบายตามนั้น ส่วนของกิจกรรม SGL กับพสวคก็เช่นเดียวกันนะครับ โดยปกติ SGL เราเนี่ยในอัตราค่าธรรมเนียมนั้นชำระเทอมละ 5,000 บาทรวมเป็นเงิน 10,000 บาทพสวคนั้นชำระครั้งเดียวเทอมต้น นะครับเป็นเงิน 10,000 บาทนะครับในส่วนของ SGL นั้นก็เราก็จะคำนวณ เพื่อที่จะมาแบ่งเบาก็จะลดส่วนนี้ให้นะครับในส่วนที่เราคิดค่าดำเนินการนิดหน่อยในแง่ของการจัดการการอาจารย์ที่สอนอะไรต่างๆด้วย นะครับส่วนพสวคเช่นเดียวกันก็ทำแบบเดียวกันโดยที่แทนที่เราจะเก็บเทอมหนึ่ง 10,000 บาทนะครับ เราก็จะแบ่งเฉลี่ยเป็น 5,000 5,000 เพราะถ้าเกิดถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นการผ่อนให้ผู้ปกครองไม่ต้องชำระหนัก ในรอบเดียว 10,000 บาทนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ กิจกรรมพสวคเป็นกิจกรรมที่เสริมทักษะให้เด็กเป็นผู้นำนะครับที่ผ่านมาเวลาไม่มีเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นเด็กก็จะได้ไปหาประสบการณ์ตามพื้นที่ตามแหล่งต่างๆรวมถึงการเรียนการสอนของครูที่จัดให้อย่างเต็ม เม็ดเต็มหน่วยนะครับเพราะฉะนั้น ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเรามองว่าในเทอมที่2ถ้ายังไม่ได้มีการจัดกิจกรรมเหล่านี้อีกนะก็ทางโรงเรียนก็จะคืนส่วนที่เหลือ ให้เต็มจำนวนนะครับเช่นครั้งนี้ผู้ปกครองเสีย ลดให้ 3,000 คราวหน้าเราจะคืนให้ 7,000 แต่ก็ครบ 10,000 บาท นะครับถ้าคาดหวังว่าถ้าเกิดไม่ได้มีการจัดการเรียนการสอนและไม่ได้ดำเนินการทีมใดนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ผู้ปกครองได้ดำเนินการไปตามนี้แล้วเดี๋ยวทางโรงเรียนก็จะประสานกับทางท่านผู้ปกครองเพื่อเกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับ อันนี้คือนโยบายเบื้องต้น ที่เกี่ยวกับการที่เราช่วยเหลือแล้วก็แบ่งเบาภาระท่านผู้ปกครองนะครับ ถัดไปครับนอกเหนือจากความเป็นอยู่ด้านเศรษฐกิจด้านต่างๆแล้วทางโรงเรียนเองก็ เป็นห่วงท่านผู้ปกครองนักเรียนคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับในการที่เราจะทำยังไงสามารถที่จะเสริมสร้างคุณภาพชีวิตในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ได้เป็นอย่างดีนะครับและในส่วนของโรงเรียนเซนต์คาเบรียลเองนะครับก็อยากจะแบ่งปัน สั้นๆให้กับท่านผู้ปกครองทราบว่าที่ผ่านมาเทอมที่2ปี 2563 ที่ผ่านมาจนถึงเทอมที่1นี้ ขณะที่หลายฝ่ายได้มีการช่วยเหลือแบ่งปันประชาชนโดยทั่วไปแล้วนะครับทางโรงเรียนเซนต์คาเบรียลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็พยายามที่จะ ผ่านเรื่องของจิตอารมณ์ของท่านนักบุญหลุยนั้นไปยัง ผู้ปกครองไปยังผู้บุคลากรทางการแพทย์ไปยังผู้ที่ติดโควิดและติดเชื้ออยู่ขณะนี้โดยผ่านทางกิจกรรม ต่างๆนะครับอาทิเช่นเรามีการมอบเงินสนับสนุน เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลวชิระพยาบาลถึง2ครั้งแล้วนะครับ และเรายังได้มอบถุงผ้า SG หรือเซนต์คาเบรียลใส่ยานะครับให้กับโรงพยาบาลเพื่อว่าเวลาผู้ปกครองไปหาหมอแล้วต้องมียาสั่งก็ใส่ถุงผ้านี้จำนวน 6,000 ใบนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับที่ผ่านมา ทางโรงเรียนจัดข้าวกล่อง มอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลต่างๆวันละ200กล่องนะครับเป็นจำนวน10วัน นะครับซึ่งก็ได้สิ้นสุดไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับอันนี้ถือเป็นเจตนารมณ์ที่เราพยายามที่จะแบ่งเบาภาระและก็ช่วยเหลือ เพราะเราคิดว่าเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และอยากให้ผู้ปกครองนั้นได้ถือโอกาสนี้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเรียนท่านผู้ปกครองทุกท่านลูกๆทุกคนนะครับ หรือลูกศิษย์ทุกคนเช่นเดียวกันได้มีโอกาสร่วมแบ่งปันประสบการณ์ร่วมแบ่งปันน้ำใจจากเราเท่าที่เราสามารถได้ในชุมชนของตนเอง นะครับหรือคนมาติดต่อหรือเราสามารถช่วยเหลือได้อันนี้ถือเป็นจิตอารมณ์ที่แท้จริงของเราซึ่งเราพยายามที่จะปลูกฝังบุคลากรทุกคน ปลูกฝังนักเรียนทุกคนและอยากจะเชิญชวนท่านผู้ปกครองทุกคน ได้มีส่วนร่วม ในการที่จะสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสในแง่ของคุณธรรมในแง่ของจิตอารมณ์นะครับซึ่งคาดหวังว่าท่านผู้ปกครอง จะได้พิจารณาส่วนนี้และมีโอกาสก็เหมือนเราทำความดีร่วมกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตผมคิดว่าช่วงนี้ทุกคนก็ระมัดระวังตัวเองอย่างมากมายทีเดียวนะครับมาตรการของสาธารณสุขที่ผ่านมาก็ออกมามากมาย จนบางทีเราก็ ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติยังไงดีเพราะว่ามันเยอะมากทุกคนป้องกันตัวเองหมดเลยนะครับแต่เบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นเนี่ยมาตรการสาธารณสุขที่เราคิดว่าน่าจะทำได้ง่ายที่สุด และถือเป็นการป้องกันโรค ต่างๆได้มากที่สุด ก็คือเรื่องของ 1. การเว้นระยะห่าง หรือจะใช้คำว่า DMST นะครับ เว้นระยะห่างคือ distancing นี่คือหมายความว่าเรามีระยะที่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง คนที่มาพบปะกับเรานะครับก็มีการพูดคุยได้แต่ต้องมีการเว้นระยะเพราะว่าโรคนั้นมีสามารถติดต่อได้โดยง่ายขึ้น ที่สอง masking ก็คือการ mask wearing ก็คือเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า ทุกคนก็ทำจนเริ่มจะชินแล้วมั้งผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับไม่แน่ใจว่าเวลาเปิดเรียนมาปกติ เรายังคงต้องสวมหน้ากากอยู่ไหมมันชินนะครับและล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์สบู่ นะหรืออะไรต่างกันแล้วแต่ที่จะทำให้เรานั้นปลอดโรคปลอดเชื้อจากการสัมผัสต่างๆนะครับซึ่งผมคิดว่า อยากให้ผู้ปกครองได้ดูแลบุตรหลาน ให้มีความเคยชินกับสิ่งเหล่านี้บ่อยๆนะครับบางคนแซวว่า ล้างจนมือจะเปื่อยอยู่แล้วเนี่ยตลอดเวลานะครับแต่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ อีกอันหนึ่งคือที่สำคัญก็คือ เพื่อให้เราจะสามารถตรวจหาเชื้อได้ง่ายขึ้นอย่างน้อยที่สุดเราต้องวัดอุณหภูมิคัดกรองตัวเองก่อนในทุกวันทุกวันทุกวันนะครับซึ่งก็อยากจะให้ ตื่นมาทุกคนเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ดูตัวเองก่อนว่าเรามีอุณหภูมิเป็นอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะลูกวัดให้คุณแม่คุณแม่วัดให้คุณพ่อคุณพ่อวัดให้คุณลูกก็เราจะได้เตรียมตัวป้องกันได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนทีอีกตัวหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการสแกนไทยชนะก็อันนี้คงต้องแล้วแต่ท่านผู้ปกครอง แล้วก็คุณครูทุกคนว่าเราอยู่ในระบบนี้หรือเปล่าอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นหรือพูดง่ายๆว่าเรากินร้อนช้อนตัวเองนี่น่าจะดีที่สุดเว้นระยะห่างสวมหน้ากาก นะครับน่าจะเป็นการป้องกันตัวเองดีที่สุดสุดท้ายที่ต้องทำคือถ้ามีโอกาสต้องไปฉีดวัคซีน นี่ความห่วงใยจากโรงเรียนเพราะเราไม่สามารถที่จะประสานให้ผู้ปกครองไปฉีดในสถานที่ต่างๆได้เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวน และให้ผู้ปกครองนั้นได้พิจารณาเรื่องการ ฉีดวัคซีนให้ครบถ้วนตามกระบวนการของกระทรวงสาธารณสุขตามสภาพตามที่เราคิดว่าเราจะสามารถป้องกันได้นอกเหนือจากการป้องกันตัวเองแล้ว นะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับของโรงเรียนที่อยากจะฝากให้ท่านผู้ปกครองเอาไว้นะครับสุดท้ายนี้นะครับในนามของมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย คณะภราดาคณะครูผู้ร่วมบริหารทุกคนเลยหัวหน้าฝ่ายที่ความที่ปรึกษานะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ปกครองครูนักเรียนทุกคนนะได้อดทน ได้มีน้ำใจต่อกันร่วมกันฟันฝ่า และถ้าประสบสิ่งใดหรือมีเหตุการณ์สิ่งใดอะไรต่างๆปุ๊บที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล ที่จะ ช่วยเหลือได้หรือให้ข้อมูลให้อะไรต่างได้นะครับก็ผู้ปกครองท่านสามารถที่จะ ติดต่อกับทางโรงเรียนได้โดยตรงซึ่งเราคิดว่า เราคาดหวังว่าสถานการณ์นี้น่าจะดีขึ้น นะครับน่าจะดีขึ้น และ คาดว่าเช่นเดียวกันนะครับในภาคเรียนที่2นี้ เราคงได้มีโอกาสพบกับท่านผู้ปกครองพบกับนักเรียน ที่จะมาโรงเรียนแล้วก็ร่วมกันที่จะ ปรับตัวใหม่ครั้งหนึ่งในภาคเรียนที่2นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะดีขึ้น ที่ได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าในโรงเรียนเซนต์คาเบรียลในภาคเรียนที่2นี้นะครับก็ขอพระเจ้าได้อวยพร ผู้ปกครองคุณครูนักเรียนทุกคนนะครับถ้ามีสิ่งใดก็เดี๋ยวเราพบปะคุณครูประจำชั้นก็ถ้ามีคำถามหรืออย่างไรก็สามารถฝากข้อมูลฝากคำถามไว้ที่คุณครูได้นะครับเดี๋ยวเราพยายามที่จะประสานผู้ปกครองในข้อสงสัยต่างๆนะครับก็ขอพระเจ้าได้อวยพรท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคนนะครับและคุณครูที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับก็ขอสวัสดีครับ